สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง By Sport เช่นเคยนะครับผม และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม PUBG New State นะครับผมอ่าคือผมต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินสเปคพอสมควรนะครับ งั้นผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับผมปรับกราฟิกต่ำนะ เพราะว่าอ่าเพื่อเป็นการสะดวกในการ cast นะครับในการกดอัดหน้าจอนะ เพราะว่าถ้าเกิดอัดไปเล่นไปเนี่ยมันจะกระตุกนะ มันจะ lag มากนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมปรับกราฟิกต่ำนะ เพื่อให้มันแบบเล่นลื่นๆนะครับ อ่าโอเค ก็คือผมปรับไปแล้วแหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ มาที่ตัวนี้ครับผม ผมก็เล่นเป็นโหมด สี่ คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มุมมองเนี่ยเป็นมุมมองแบบว่าบุคคลที่สามนะ โอเค เซิร์ฟเวอร์เอเชียเหมือนเดิมนะครับ กดกากบาทออกไป โอเคฮะ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ชึบ รอสักครู่นะครับ
A few moments later.
อ่า เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกราฟิกกันนะครับ กดตั้งค่าไป โอเค มาที่กราฟิกนะครับ กราฟิกเป็นต่ำนะครับผม แล้วก็ frame rate เป็น ultra นะครับผม โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครับผม โอเค กดกากบาทออกไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้ มาดูกันว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ มันก็ปานกลางนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงแบบว่าลื่นอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย เห็นนะ เฮ้ย แสงอาทิตย์สวยมากเลยดูดิ มันโดดลงน้ำได้ปะ กระโดด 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 นะครับผม โอเค คือตรงนี้มันอาจจะลื่น แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในตัวเกมเนี่ย เริ่มเล่นเนี่ย มันจะลื่นหรือเปล่านี้ไม่รู้นะ โอเค มือถือผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะทุกคน โอเคครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อย โอ้โห เครื่องบิน สี่สิบเจ็ด ซะด้วย นะฮะ สี่สิบเจ็ด ในอนาคตปะเนี่ย โอเค ตอนนี้ไม่รู้ว่าติดตามใครนะครับผม อืม ผมติดตามเบอร์หนึ่งแล้วกันนะ ติดตามเบอร์สามกันหมดเลย โอเคฮะ ติดตามเบอร์สามไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์สามพาโดดนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ โอเคครับ พี่แกโดดไปแล้ว เปิดใหม่นะ โอ้โห ลงมาแล้ว เสื้อเกราะเยี่ยมเก็บไปแล้ว หมวก คูณสี่เก็บมา เกราะสอง โอเค โอ้ย มีกระตุกเล็กน้อย หุย ดี พี ดี ใช่หรือเปล่า ปืนกลนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ง้อ สไนแต่ผมเล่นไม่เก่งว่ะ เดี๋ยวผมหาปืนกลดีกว่าวะ เฮ้ย ก๊อก ก๊อกสิบแปด เก็บมา โอ้โห ของดีถือก๊อกไว้ดีกว่า นะครับผม นี่ไง เอ เค เก็บ เอ เค มา โอเค อืม มันก็ค่อนข้างลื่นนะ แต่มันก็ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน โอเคครับ นี่ไง ยู เอ็ม พี เก็บมา โอเค ได้ปืนนี้ละ ชอบชอบ เก็บกระสุนมา ตังด้วย เลือดด้วย โอเค เป็น สามสิบห้า นัด เฮ้ย กระสุน เก้ามม เก็บมา โอเค เก็บมาอีก เสียงเท้า เสียงเท้ากำลังขึ้นมา เสียงเท้ากำลังขึ้นมา ใช่หรือเปล่า ถือ เอ เค ไว้เลยว่ะมา โอ้โห ใส่คูณสี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเก็บไปหรือยังนะ เฮ้ย Desert ว่ะ Desert มีเสียงเท้า มีเสียงเท้า เสียงเท้ามันขึ้นมาแน่ มันต้องขึ้นมา มันต้องขึ้นมา เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห ล้มไป จ๊ะเอ๋พอดีเลยครับ หืม โอ้โห โบ๊ะบ้ากันพอดีเลย <laughs> โอเค เก็บได้หนึ่งคิวครับผม เก็บของมาเรื่อยๆ กินเป๊ปซี่แป๊บ อ้าย โอเค มีคิสเวกเตอร์ด้วยฮะ ใช้คิดดีกว่า โอ้โห เอากล้องคูณสี่ออกเถอะ โอเค เล็งลำบากมาก ถือ ยู เอ็ม พี ไว้ โอเค ข้างล่างนี้เพื่อนฟาร์มหมดหรือยังวะเนี่ย เกาะสองนะฮะ เก็บมา เฮ้ย ทำไมเกาะสองมัน อ๋อ มันมีสองแบบ โอเค ไม่มีเลือดให้เก็บเลยว่ะ น่าจะมีเลือดให้เก็บนะ โอ้ เอ็ม สองสี่เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมีรถ นั่นไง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  ถือถือถือ เอ็ม สองสี่เก้า ดีกว่า เอ็ม สองสี่เก้า เก็บมาแล้วนะฮะ ตอนนี้มีคนนะครับอยู่ข้างนอกมีรถขับผ่านไปเมื่อกี้ ระเบิดกำลังลงนะครับตอนนี้ frame rate มีตกเล็กน้อยนะเมื่อกี้เนี่ย ลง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 นี่ไงมีรถมีรถ อ้าวเพื่อนเราเก็บไปแล้วว่ะ เดี๋ยวดูดิมีอะไรบ้าง มีตูตี มีคนมีคน ยิงไม่โดนยิงไม่โดน เฮ้ยโดนดูโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ยิงโดนยิงโดนไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า สองตัวสองตัวโอเคล้มไปล้มไป อันนี้อันนี้อันนี้อืออืออือล้มล้มล้มมันล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ยเล็งยากเว้ย ล้มไปสิเออนั่นแหละน็อกไปเรียบร้อย แหม เอ็ม สองสี่เก้า นี่มันดีจริงๆแต่ตอนนี้ระเบิดลงแล้วนะฮะอ้าวเบอร์สี่ตาย เบอร์สี่พี่แกเขาไปแล้วครับผม อ้าวไอ้นี่ยังไม่ตายเออ เก็บมาเก็บมาเฮ้ยหมวกสองนี่ไงเลือด เก็บเลือดมา กระเป๋าเต็ม ทิ้ง magazine ทิ้ง เจ็ดจุดหกสอง ไป โอเค อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อนแม่งโดของไปหมดแล้วว่าโหอะไรวะ มีเสื้อกล้ามนะฮะเปลี่ยนหน่อยก็ดีนะเสื้อกล้ามเนี่ย โอเคใส่เสื้อกล้ามดีกว่า กางเกงด้วย โหปืนดีดปืนดีดปืนดีดโคตรปืนดีดโคตร ไลล่าไลล่าไลล่า โดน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 มันเจ็บมันเจ็บ เออน็อกไป ตอนนี้หากระสุนสีเขียวก่อนนะเพราะว่ากระสุนเราเหลือน้อยละ เออนั่นแหละล้มไปตายไปครับผม มี เอ็ม สิบหก ด้วย แต่เราไม่เอาครับเอ้ยหรือว่าจะเอา เอ เค ดีวะ เอ เค ดีกว่า เอ เค ดีกว่า ทิ้ง ยู เอ็ม พี ไปใช้ เอ เค ดีกว่า หวังว่า เอ เค น่าจะไม่ดีด นะครับ แถวนี้ทำไมคนมันเยอะจังวะ ไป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  วิ่ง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 อยู่ในวงอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ airdrop นึกว่าคนโดดร่มมา ไปครับ เดี๋ยว reload ไว้ให้เรียบร้อยดีกว่า อ่าโอเคครับ reload เรียบร้อยเจ็ดสิบห้านัดนะตอนนี้ โดนโดนโดนมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว นั่นแหละหยุดหยุดหากูไม่เจอละสิ เออนั่นแหละน็อกไป วิ่งไล่ล่าครับผม reload ก่อนเลย เตรียมความพร้อมครับผมถือปืนก๊อกขึ้นมา วิ่ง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 มันอยู่หลังโขดหิน ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องมันยังไม่ตาย อ้าวเขาตายแล้วว่ะ เฮ้ยมันตายแล้วเหรอวะ อ้าวโอเคตายแล้วเยี่ยมไหนดูดิมีของอะไรบ้างอื้อหือกระสุนโคตรเยอะ เก็บระเบิดมาเก็บไม่ได้ด้วยหูตาต้องไวครับผม ถือ เอ เค ขึ้นมาโอเค เพื่อนเราวิ่งไปไกลแล้วอะตอนนี้ วิ่งตามเพื่อนให้ทันนะครับ สามตัวแล้วไอ้เบอร์สองมันวิ่งผ่านไปได้ไงวะมันไม่เห็นเฉย โดนโดนโดนล้ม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 ไอ้ตัวนั้นวิ่งไปหาเบอร์สองช่างมันไอ้ขวามืออยู่ข้างบน เอาเป็นว่าเราเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน นะครับไอ้ตัวกลางเออขาดใจตายนะครับโคตรไวเลย เอาเป็นว่าไล่ตัวนู้นดีกว่าไอ้ตัวขวามือช่างมันนะฮะของเราไม่เก็บนะครับ ไอ้ตัวนู้นมันวิ่งตามเบอร์สองนะฮะคือโอ้โหมึงวิ่งเล่นกันเพียบเลยขวามือมีรถ ขวามือมีมีรถขับผ่านปล่อยมันไปปล่อยมันไป โอเคมันไม่เห็นเราโอเคครับ เก็บไอ้ตัวข้างหน้าดีกว่า เก็บไปตัวข้างหน้าเก็บไปตัวข้างหน้า ไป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 ถือปืนพกวิ่งดีกว่าน่าจะเร็วกว่า ยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอเคสกิดโดนสกิดโดน โอเคยิงหยอดหยอดน็อกไปคนจีน เหลือสามสิบสามคนฮะค่าเจ็ดคิวอย่างน้อยก็ top form วะ โอ้อยู่ไกลอยู่นะ แถวนี้หวังว่าจะไม่มีคนนะ เบอร์สองอยู่ขวานะครับตอนนี้ โอเคครับวิ่งเข้าวงดีกว่า เฮ้ยมีรถปะวะแถวเนี้ย โอ้โหรถไม่มี ไปเฮ้ยวิ่งวิ่งตีนเปล่าก็ได้ไป โอ้โหดูมันยิงใส่รถเราหืม ล้อแตกนะครับตอนนี้ เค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 ลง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  วิ่ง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 เพนก่อนเพนก่อน ข้างหลังดูโหแม่งยิงไล่หลังมา ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ โอ้ย หืม แม่งขึ้นมายิงบนนี้ว่าแล้ว เออ เฮ้ยมันวิ่งมาตามรถเหรอวะ โอ้อยู่ที่แปดก็ยังดี ก็ถือว่ายังดีครับ อยู่ที่แปดนะครับ กดออกไปฮะ นะเนี่ย เฮ้ย ใคร เอ็ม วี พี วะ ผมอยู่ไหนเนี่ย ตัวผมอะอ๋อ อ๋อ นี่ไง ผมได้แรง A ครับผม นี่ไง เกรด A นะครับ damage พันสองนะ ค่าไปเจ็ด kill ช่วยเหลือสองนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ อย่างน้อยก็อยู่ที่แปดนะครับ อยู่ที่สิบอะไรอย่างนี้นะ top form นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม พับจี นะครับผม PUBG New State เนาะ ก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกนะครับผม ส่วนกราฟิกเนี่ยก็ปรับต่ำนะครับผม ก็อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดาของโทรศัพท์คนไม่แรงเนาะ เออ ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ